ค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างไม่เป็นทางการนะคะสำหรับเสื้อที่เอาไปใช้ในการไปจ่ายตลาดนะคะ ใส่เสื้อนี้แล้วจะรู้สึกปลอดภัยนะคะแล้วก็ ถุงเดี๋ยวมา แล้วก็ถุงช้อปปิ้งนะคะจาก a p p i c a t เช่นเดียวกันนะคะ สวยงามใส่ได้เยอะนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวติกูตบเพื่อสุขภาพติกูตบเพื่อสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเสนอเป็น กับข้าวนะคะที่หลาย ๆ ครัวหลาย ๆ บ้านก็คงจะทำกินกันนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ
อย่างที่เราเน้นย้ำกันนะคะว่าเราไม่ได้เน้นความอร่อย เราไม่เน้นหน้าตา เราเน้นว่าต้องดีกับสุขภาพค่ะ และ EP นี้นะคะเป็น EP พิเศษสักนิดนึงนะคะว่าดิฉันเนี่ย เนื่องจากว่ามีแฟนคลับเยอะนะคะที่เป็นชาวต่างชาตินะ
วันนี้ก็อาจจะมีภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาไทยบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันว่าดิฉันกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ค่ะ let's go ค่ะ let's go. I would like to introduce you to my cooking today. I would like to prefer ข้าวผัดผัก vegetable is just รวมๆกันอะ a mix อะ and fried vegetable อะเออ นั่นแหละ ก็รวมๆกันนะคะ Understand? Yes. So let's go. First of all, you have to prepare your วัตถุดิบ your material เหรอ อะไรวะ นั่นแหละ เออเนี่ย vegetable, your vegetable. I have broccoli and carrot นะคะ So orange one นี่คือ carrot and this is prince of my menu today.
This is หมูหมัก
นะฮะหมูหมักก็คือเป็น
Pork and sauce and some and ไอเนี่ยคืออะไรวะ พริกไทยพริกไทยพริกไทย white pepper powder นะ แล้วก็ is a cook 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 and stay in the fridge อะไรกันเนี่ยตู้เย็น ตู้เย็น overnight นะคะแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ This is we already prepared ค่ะ So let's go the first step. First step is I have more, I don't have pan. I have a bigger than pan, so I will use this ค่ะ And next step รันยาวๆไปเลยแล้วกันนะคะขี้เกียจตัดแล้ว เพราะว่าแบบแค่โฟกัสกับภาษาเนี่ยก็แย่พออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวปึ๊บเปิดไว้ค่ะ เปิดขยับหน่อย I think I have to turn on music that I like. This playlist นะคะ I like this playlist, so นี่ค่ะ RCA Dance 90 นะคะ แล้วก็ I'm going to หั่น pork ค่ะ หั่น pork ก็คือ slice pork นะ slice pork แล้วก็ one more แค่นี้พอค่ะ Enough, and let them go back to refrigerator นะคะ มันเรียก refrigerator ไหมบ้าบ้าลืมใส่น้ำมัน Don't forget the cooking oil first นะคะ โอเค And นี่ค่ะ Do this บาปจากนั้นค่ะ then put our just vegetable to เนี่ยเอออะไรใส่เข้าไปค่ะ ว้าว คือน่ากินมากอะ Look nice, look nice, right? หอมมากเลย ขอบคุณนะคะ Thank you for watching and for understanding and yeah, thank you. And I do better. I try to do better in next EP, so subscribe or let me know if you want to recommend me something. Thank you. Bye bye. ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เน้นสุขภาพนะคะ
โต๊ะของเราก็จะ luxury นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราแบบค่อนข้างที่จะไฮโซแล้วดูการแต่งตัวด้วยนะคะคนนี้ถ่ายกับแฟนค่ะ หันมาสิ หันมา สวัสดีครับ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ